สวัสดีค่ะ รับชมรายการ We Are Soldier รายการที่นำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพ เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนกับดิฉันกนณัฐ พรนิพัฒน์กุลค่ะ วันนี้เริ่มกันที่ผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และความมั่นคงกองบัญชาการกองทัพไทย ตรวจเยี่ยมศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและโครงการทหารพันธุ์ดีค่ะ พลเอกสุวิทย์ เกตศรีผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และความมั่นคงกองบัญชาการกองทัพไทยและคณะ ตรวจเยี่ยมศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและโครงการทหารพันธุ์ดี โรงเลี้ยงพันธุ์ดี กรมทหารราบที่ 8 ซึ่งหน่วยได้จัดมัคคุเทศก์น้อยจากโรงเรียนขอนแก่นพัฒนาศึกษา และพาเยี่ยมชมแหล่งท่องเที่ยวและเยี่ยมชมโครงการเลี้ยงกบของกำลังพลภายในหน่วย โดยมีพันเอกณรงค์วิชยานวรวุฒิผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 8 และคณะนายทหารของหน่วยให้การต้อนรับ ที่ค่ายศรีหราชเดโชชัย เทศบาลเมืองศิลา อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ในโอกาสนี้พลเอกสุวิทย์ได้ให้คำแนะนำในการปฏิบัติเพิ่มเติม เพื่อให้เจ้าหน้าที่โครงการได้นำไปแก้ไข และปฏิบัติให้เกิดความถูกต้องสมบูรณ์ และสามารถขยายผลให้กับกำลังพล ครอบครัวและประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบต่อไป ศูนย์การบินทหารบกจัดกิจกรรมถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณค่ะ พลตรีวรุษ นนทวงศ์ผู้บัญชาการศูนย์การบินทหารบกนำคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่คณะแม่บ้านข้าราชการชั้นประทวน ลูกจ้างและทหารกองประจำการประกอบพิธีถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือสมเด็จย่า ณ ลานหน้าพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ภายในค่ายสมเด็จพระศรีนครินทราศูนย์การบินทหารบกอำเภอเมืองลพบุรีซึ่งได้มีการประกอบพิธีทางศาสนาด้วยการรับฟังพระเทศนา รับพรตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์พิธีถวายราชสักการะต่อหน้าพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พร้อมกับได้วางพวงมาลาสำหรับการจัดกิจกรรมดังกล่าวนะคะก็เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงพระราชทานนามค่ายสมเด็จพระศรีนครินทรานอกจากนี้ยังมีพระราชกรณียกิจอีกนานับประการที่พระองค์ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยขณะเดียวกันได้จัดกิจกรรมภายในหน่วยจัดเป็นสัปดาห์ของการลดละเลิกเป็นระยะเวลา 7 วันค่ะ ช่วงนี้นะคะไปติดตามการประชุมการประสานการปฏิบัติระหว่างกองเลขานุการคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคไทยกัมพูชาด้านกองทัพภาคที่ 2 และภูมิภาคทหารที่ 4 ครั้งที่ 23 ค่ะ พลตรีนรทิพย์โพยนอกเสนาธิการกองทัพภาคที่ 2 ในฐานะประธานฝ่ายไทยและพันเอกจิรัตน์ช่วงฉ่ำเสนาธิการกองกำลังสุรนารีผู้แทนกองกำลังสุรนารีได้เข้าร่วมการประชุมการประสานการปฏิบัติระหว่างกองเลขานุการคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคไทยกัมพูชาด้านกองทัพภาคที่ 2 และภูมิภาคทหารที่ 4 ครั้งที่ 23 ประจำปี 2565 โดยมีพลโทโซนารารองผู้บัญชาการภูมิภาคทหารที่ 4 เป็นประธานฝ่ายราชอาณาจักรกัมพูชาเพื่อกระชับความสัมพันธ์อันดีของหน่วยทหารและเสริมสร้างความมั่นคงในพื้นที่ตามแนวชายแดนที่ห้องประชุมนปพท.1 ช่องสงามอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
โลกใบนี้มีคนมากมายที่มีรักและมีน้ำใจ โดยไม่หวังอะไรตอบแทน ช่วยกันแบ่งปัน ด้วยความเต็มใจให้กับเพื่อนที่ไม่รู้จัก เพื่อนมนุษย์ที่รักบนโลกใบนี้ร่วมโชคชะตา ให้โลกได้เห็น น้ำใจที่เราแบ่งปัน น้ำใจที่มีต่อกัน ได้เกิดสิ่งที่ดีงามเพียงไหนให้โลกได้รู้ เรื่องราวจากใจสู่ใจ เรื่องราวที่มีความหมายเกิดที่เมืองไทยของเรา
กองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์โดยกองพันทหารม้าที่ 23 กรมทหารม้าที่ 5 รักษาพระองค์จัดกำลังพลจิตอาสาบรรทุกน้ำขนาด 6,000 ลิตรแจกจ่ายน้ำให้กับประชาชนในพื้นที่หมู่ที่ 1 ตำบลหนองปลาไหล อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีที่ประสบภัยแล้งขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภคค่ะ ต่อกันที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 32 โดยกองร้อยทหารพรานที่ 204 จัดกำลังพลร่วมกับชุดปฏิบัติการโครงการสะจุกสะเกี้ยง ประชาชนบ้านสะจุกร่วมสร้างฝายชะลอน้ำแบบหินก่อจำนวน2ฝาย เพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้อุปโภคและการเกษตรภายในหมู่บ้านค่ะณบริเวณพื้นที่โครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริสะจุกสะเกี้ยงบ้านสะจุกหมู่ที่ 7 ตำบลขุนน่านอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านโดยฝายนะคะมีขนาดกว้าง 1 เมตร ยาว 1.5 เมตร และสูง 70 เซนติเมตรค่ะ ขณะที่น้องๆเด็กนักเรียนนะคะก็ยังคงได้รับความช่วยเหลือจากพี่ๆทหารอย่างต่อเนื่องค่ะทางด้านของการส่งเสริมความรู้การเสริมสร้างอุดมการณ์ความรักชาติและการดูแลป้องกันตนเองจากโรคโควิด -19 ค่ะ กองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์โดยกองพันทหารม้าที่ 25 กรมทหารม้าที่ 4 รักษาพระองค์จัดกำลังพลจิตอาสาทำความสะอาดอาคารและห้องเรียนโดยฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดเรียนณโรงเรียนบ้านป่าไม้พระฉายจังหวัดสระบุรีค่ะ ต่อกันที่ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 3 ขุนอาสา 207 ได้ดำเนินโครงการตู้รับบริจาคหนังสือโดยดำเนินการมอบหนังสือให้กับโรงเรียนตามโครงการทหารพันดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยให้โรงเรียนบ้านซ่งเต่าและโรงเรียนบ้านนาเพียงเก่าสนธิราชสามัคคีตำบลนาเพียงอำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนครเพื่อส่งเสริมการอ่านให้กับเด็กนักเรียนเด็กเล็กและเยาวชนค่ะตลอดจนประชาชนทุกเพศทุกวัยที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกลและขาดแคลนหนังสือ โครงการครูช่วยสอนนะคะหน่วยเฉพาะกิจสันติสุขร่วมกับกองร้อยทหารพรานที่ 4506 ดำเนินการกิจกรรมเสาธง 5 นาทีและดำเนินกิจกรรมครูช่วยสอนให้กับนักเรียนเพื่อปลูกฝังอุดมการณ์ความรักชาติและเสริมสร้างจิตสำนึกในความเป็นไทยการเทิดทูนสถาบันให้โรงเรียนต่างๆในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ทีมแพทย์พยาบาลนะคะจากโรงพยาบาลค่ายศรีพัชรินทร์ได้ออกหน่วยให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ให้กับกำลังพลและครอบครัวที่เป็นกลุ่ม 608 เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคค่ะ กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 8 ค่ายมหาศักดิ์พลเสพตำบลโนนหันอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นได้นำกำลังพลและครอบครัวเข้ารับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ในกลุ่ม 608 คือกลุ่มคนที่ต้องได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันมากที่สุดรวมทั้งกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปกลุ่มผู้มีโรคประจำตัวในกลุ่ม 7 โรคประจำตัวประกอบด้วยโรคทางเดินหายใจเรื้อรังโรคหัวใจและหลอดเลือดโรคไตวายเรื้อรังโรคหลอดเลือดสมองโรคอ้วนโรคมะเร็งและโรคเบาหวานค่ะรวมถึงกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มหญิงตั้งครรภ์เนื่องจากว่ากลุ่มเป้าหมายทั้งหมดนี้นะคะเป็นผู้ที่มีอาการรุนแรงของโรคมากและหากเกิดภาวะการติดเชื้อ โดยโรงพยาบาลค่ายศรีพัชรินทร์ค่ะมณฑลทหารบกที่ 23 ได้จัดชุดแพทย์พยาบาลออกให้บริการฉีดวัคซีนถึงภายในค่ายมหาศักดิ์พลเสพซึ่งโรงพยาบาลค่ายศรีพัชรินทร์ได้รับการประสานจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นว่ากรมควบคุมโรคได้ให้การสนับสนุนวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ให้แก่กำลังพลในหน่วยทหารและครอบครัวที่อยู่ในกลุ่ม 608 ทั้งนี้นะคะก็เพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันและควบคุมการเกิดไข้หวัดใหญ่ชนิด 3 สายพันธุ์ในหน่วยทหารค่ะ เชิดชูเกียรติทหารกล้า Honor the Heroes ในวันนี้นะคะเสนอตอนการประชุมคณะทำงานสมาพันธ์ทหารผ่านศึกอาเซียนครั้งที่ 3 ค่ะ
เราคือทหารผ่านศึก จับสาตาวุธพิทักษ์ไทย ยามศึกปกป้องอธิปไตยด้วยชีวิตร่างกายไม่อาณาทร
องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์ในฐานะเจ้าภาพจัดการประชุมสมาพันธ์ทหารผ่านศึกอาเซียนประจำปี 2565 กำหนดจัดการประชุมคณะทำงานสมาพันธ์ทหารผ่านศึกอาเซียนครั้งที่ 3 โดยมีพลเอกสันทัศน์ นันทิภาคหิรัญผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกและประธานสมาพันธ์ทหารผ่านศึกอาเซียนเป็นประธานการประชุมณโรงแรมดุสิตธานีพัทยาในวันที่ 11 กรกฎาคม 2565
For myself and my colleague at this
สำหรับการประชุมคณะทำงานสมาพันธ์ทหารผ่านศึกอาเซียนจะจัดขึ้นก่อนการประชุมคณะกรรมการบริหารสมาพันธ์ทหารผ่านศึกอาเซียนครั้งที่ 34 และการประชุมสมัชชาสมาพันธ์ทหารผ่านศึกอาเซียนครั้งที่ 21 อย่างน้อย 3 เดือน โดยมีภาคีสมาชิกสมาพันธ์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จำนวน 10 ประเทศส่งผู้แทนเข้าร่วมการประชุม
Thank you. Everybody to meeting of His
Coming here to Dusit Thani.
สำหรับการประชุมในครั้งนี้มีประเทศภาคีสมาชิกสมาพันธ์เข้าร่วมประชุมได้แก่บรูไนดารุสลาม ราชอาณาจักรกัมพูชา สาธารณรัฐอินโดนีเซีย สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สหพันธรัฐมาเลเซีย สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา สาธารณรัฐฟิลิปปินส์ สาธารณรัฐสิงคโปร์ ประเทศไทย และสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม สำหรับประเด็นในการหารือของการประชุมมี 2 ประเด็นได้แก่ ร่างญัตติเพื่อหารือเรื่องที่สำคัญที่จะบรรจุในธรรมนูญสมาพันธ์ทหารผ่านศึกอาเซียน อาทิ ร่างญัตติว่าด้วยการบรรจุวิสัยทัศน์ พันธกิจ คติพจน์ และค่านิยม ร่างญัตติว่าด้วยการเลื่อนการประชุมสมาพันธ์ทหารผ่านศึกอาเซียนหากเกิดกรณีพิเศษ เช่นโรคระบาด ภัยพิบัติ หรือสถานการณ์ฉุกเฉินที่ส่งผลต่อการประชุมสมัชชาสมาพันธ์ทหารผ่านศึกอาเซียน ร่างญัตติว่าด้วยการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ ความร่วมมือในด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องกับทหารผ่านศึก ระหว่างหน่วยงานทหารผ่านศึกในภูมิภาคอาเซียนเป็นต้น นอกจากนี้ยังหารือถึงร่างกำหนดการประชุมคณะกรรมการบริหารสมาพันธ์ทหารผ่านศึกอาเซียนครั้งที่ 34 และการประชุมสมัชชาสมาพันธ์ทหารผ่านศึกอาเซียนครั้งที่ 21 รวมถึงรูปแบบในการจัดกิจกรรมในห้วงของการประชุมที่กำหนดจัดขึ้นในห้วงเดือนธันวาคม 2565 ณ กรุงเทพมหานคร โดยองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกของประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการประชุม
Everybody.
สมาพันธ์ทหารผ่านศึกอาเซียนก่อตั้งขึ้นในปีพ.ศ. 2523 มีวัตถุประสงค์เพื่อกระชับความสัมพันธ์อันดีต่อกันในกลุ่มประเทศอาเซียนและแลกเปลี่ยนข่าวสารและความคิดเห็นร่วมกัน อีกทั้งยังให้การช่วยเหลือซึ่งกันและกันในด้านการให้การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกและเหยื่อสงครามให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีทั้งด้านสุขภาพและสังคมตลอดจนเพื่อส่งเสริมให้เกิดความเข้าใจอันดีเกิดความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรืองแก่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้การจัดประชุมในครั้งนี้นอกจากจะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์แก่หน่วยงานทหารผ่านศึกในภูมิภาคอาเซียนแล้วยังเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยงานทหารผ่านศึกในภูมิภาคอาเซียนด้วยภาคีสมาชิกสมาพันธ์ทหารผ่านศึกมีความมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะช่วยผลักดันให้สมาพันธ์ทหารผ่านศึกอาเซียนเป็นองค์กรระหว่างประเทศที่มีบทบาทและมีส่วนร่วมในการพัฒนาประชาคมอาเซียนสืบไป
กองทัพบกขอเชิญชวนทุกท่านร่วมภาคภูมิใจในเกียรติยศของทหารรักษาพระองค์ วันนี้ติดตามชมภารกิจที่เสี่ยงภัยเข้มแข็งในทุกสถานการณ์ กับกองพันปฏิบัติการพิเศษรักษาพระองค์ ทหารของพระราชาเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนค่ะ วันนี้ในอดีต 18 กรกฎาคม ร่วมรำลึกเหตุการณ์เทิดทูนเรื่องราวสำคัญทางประวัติศาสตร์กับรายการ We Are Soldier ค่ะ วันนี้ในอดีต 18 กรกฎาคม 2512 พิธีเปิดศาลาประชาธิปก สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นองค์อภิมุขในพิธีเปิดศาลาประชาธิปก เพื่อเป็นพระบรมราชานุสรณ์แด่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ สนามกอล์ฟหลวงหัวหิน เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2512 กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินทรงโปรดให้นายช่างชาวอิตาเลียนออกแบบสร้างขึ้นเป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ตั้งแต่คราวเสด็จเปิดสนามกอล์ฟ 18 หลุม เมื่อปลายปี 2471 นั้นได้ชำรุดทรุดโทรมจึงได้จัดการบูรณะขึ้นใหม่โดยใช้ชื่อว่าศาลาประชาธิปก วันนี้ในอดีต 18 กรกฎาคม 2538 วันสวรรคตสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี มีพระนามที่นิยมเรียกกันว่าสมเด็จย่า ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อประชาชนไทยเป็นอย่างมาก พระองค์ทรงประกอบพระราชกรณียกิจเยี่ยมราษฎรชาวไทยภูเขาที่อาศัยในถิ่นทุรกันดาร และได้พระราชทานความช่วยเหลือผ่านทางเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง เปรียบเสมือนพระองค์เสด็จมาจากฟากฟ้า ช่วยให้พวกเขามีชีวิตที่ดีขึ้นชาวไทยภูเขาจึงถวายพระสมัญญานามว่าแม่ฟ้าหลวง และทรงเสด็จสวรรคตเมื่อ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2538 สิริพระชนมายุ 94 พรรษา 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2521 วันสถาปนาหน่วยทหารพราน ซึ่งเป็นกองกำลังของกองทัพบกหน่วยหนึ่ง ที่มีจุดกำเนิดมาจากประชาชนโดยกองทัพบกได้รับอนุมัติหลักการจากที่ประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพให้ดำเนินการโครงการชุดปฏิบัติการพิเศษทหารพรานชายแดนไทยกัมพูชา เนื่องจากสถานการณ์การก่อการร้ายคอมมิวนิสต์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาทวีความรุนแรงมากขึ้น ในขณะที่กำลังทหารประจำการส่วนใหญ่ต้องอยู่ประจำพื้นที่ไม่อาจถอนกำลังมาปกป้องการรุกรานจากภายนอกได้กองทัพบกจึงจัดตั้งกำลังทหารในลักษณะที่เป็นหน่วยอาสาสมัครพิเศษขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาโดยนำกำลังพลจากท้องถิ่นมาแก้ข้อบกพร่องดังกล่าว หน่วยทหารพรานจึงถูกจัดตั้งขึ้นตามแนวคิดที่ว่าทหารพรานคืออาสาของประชาชนหรือนักรบประชาชน หน่วยทหารพรานนับว่ามีส่วนสำคัญในการระงับยับยั้งการขยายอิทธิพลของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ กองทัพบกจึงได้มอบหมายให้หน่วยทหารพรานทำการป้องกันประเทศตามแนวชายแดนร่วมกับหน่วยทหารประจำการ โดยมีอัตราการจัดของหน่วยทหารพรานที่แน่นอนเมื่อปี 2526 ปัจจุบันกำลังพลประกอบจากทหารประจำการและทหารพรานที่รับสมัครจากบุคคลทั่วไปที่มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่ โดยกองทัพบกได้ถือให้วันที่ 18 กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันคล้ายวันสถาปนาหน่วยทหารพราน วันนี้นะคะขอลากันไปด้วยสารคดีพิเศษ ฟ้าห่มดินตอนเขื่อนขุนด่านปราการชน รายการข่าวต่อไปคุณผู้ชมสามารถรับชมได้ในเวลา 20 นาฬิกากับข่าวในพระราชสำนัก วันนี้ดิฉันกนณัฐพรนิพัฒน์กุลและทีมงาน VR Soldier ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ